สถาปัตยกรรมและศิลปะ ความงามภายนอกของพระอุโบสถ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามนี้ เมื่อมองผิวเผิน อาจไม่ต่างจากวัดทั่วไป เนื่องจากสร้างขึ้นตามแบบสถาปัตยกรรมไทย แต่เมื่อเข้าไปภายในพระอุโบสถ จะพบการตกแต่งแบบตะวันตก เพดาน เสา และลวดลาย ออกแบบคล้ายพระที่นั่งหนึ่งในพระราชวังแวร์ซาย ประเทศฝรั่งเศส แต่แทรกลวดลายแบบไทยปะปนอยู่ด้วย ศิลปะจากสองฟากทวีป ผสมผสานกันก่อเกิดเป็นความงามที่แตกต่างอย่างลงตัวอย่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดงานศิลปะยุโรปแบบผสมผสานมาแต่ต้นรัชกาล ภายหลังจากเสด็จพระราชดำเนินประพาสยุโรป ได้เสด็จทอดพระเนตรสถาปัตยกรรมของยุโรป ประกอบกับทรงมีพระราชนิยมชื่นชอบสิ่งแปลกใหม่ที่ทันสมัย จึงทรงโปรดสถาปัตยกรรมตะวันตกที่ไม่ซับซ้อน วัดนิเวศธรรมประวัติ ราชวรวิหาร เป็นงานสถาปัตยกรรมอีกแห่งหนึ่งที่สะท้อนแนวพระราชดำริสร้างสรรค์ เป็นการนำรูปแบบศิลปะโกธิกมาสร้างเป็นวัดในพระพุทธศาสนา พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรสถิตวนาราม ราชวรวิหาร ซึ่งงดงามยิ่งด้วยการออกแบบของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ และเป็นที่พอพระราชหฤทัยของพระองค์ยิ่งนัก มีลักษณะเป็นงานศิลปะแบบไทย แต่ใช้วัสดุเป็นหินอ่อนจากประเทศอิตาลี กลายเป็นสถาปัตยกรรมที่งดงามแปลกตายิ่งแห่งหนึ่งในรัชสมัย การเปลี่ยนแปลงของสถาปัตยกรรมไทยที่สำคัญ อันเป็นผลมาจากการเสด็จพระราชดำเนินไปเยือนพระราชสำนักต่างๆในยุโรป คือพระราชวังดุสิต ทรงมีพระราชดำริให้เป็นพระราชวังในวนอุทยานตามแบบตะวันตก โดยไม่ทรงยึดถือรูปแบบการสร้างพระราชวังตามคติไตรภูมิ พระที่นั่งอัมพรสถาน มีลักษณะสถาปัตยกรรมแบบผสมผสานระหว่างตะวันตกที่ทันสมัย รูปแบบไม่ทึบแน่น พระที่นั่งวิมานเมฆ สร้างจากไม้สักทองทั้งหลัง รูปทรงโปร่ง แกะลวดลายที่เรียกกันว่า ลายขนมปังขิง พระที่นั่งอนันตสมาคมทรงโปรดให้สร้างเป็นท้องพระโรงกลางของพระราชวังดุสิต มีรูปแบบสถาปัตยกรรมนีโอคลาสสิก ผสมบาลอฟ ภายในออกแบบผสมผสานศิลปะแบบกรีกโบราณและโรมัน สร้างเสร็จสมบูรณ์ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นอกจากด้านสถาปัตยกรรมต่างๆแล้ว ยังมีงานศิลปะด้านต่างๆ และเครื่องใช้ไม้สอย ทั้งเกิดจากพระราชนิยมในศิลปะตะวันตกอีกหลายอย่าง ที่ตกทอดมาจนถึงปัจจุบัน อาทิ เครื่องกระเบื้องแซฟ ประเทศฝรั่งเศส และศิลปะวัตถุแบบฟาบาเช่ ประเทศรัสเซีย เครื่องแก้วทิฟฟานี่ ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่สำคัญคือ งานเขียนพระบรมสาทิสลักษณ์ ซึ่งเป็นงานจิตรกรรมแบบตะวันตก งานสถาปัตยกรรมในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นหลักฐานอย่างหนึ่งของความเจริญในรัชสมัย ที่มีการติดต่อสัมพันธ์กับต่างประเทศ ขณะเดียวกัน พระราชมรดก ทางศิลปะทั้งหลายก็ได้แสดงถึงพระปรีชาสามารถในการผสานศิลปะประยุกต์สู่ความเป็นสากล แต่ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของชาติไว้ นับเป็นพระอัจฉริยภาพในพระองค์ที่ชาวสยามจักเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม